ค่ะสำหรับโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ จะมีวารสารของของเราเองนะคะ ชื่อว่าวารสารการแพทย์โรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ซึ่งวารสารของเรานะคะ จะจัดอยู่ในกลุ่มของ ที ซี ไอ กลุ่มที่สองนะคะ วารสารของเรานะคะจะมีกำหนดออกปีละสามฉบับนะคะ เป็นรายสี่เดือนนะคะ หนึ่งปีจะออกทั้งหมดสามฉบับ ฉบับแรกนะคะจะเป็นช่วงมกราเมถึงเมษาค่ะ ฉบับที่สองจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาถึงสิงหาคม และฉบับที่สามฉบับสุดท้ายของปีนะคะ จะอยู่ในเดือนกันยาถึงธันวาคมนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เขียนผลงานเสร็จแล้วพร้อมที่จะเผยแพร่หรือจะตีพิมพ์นะคะ จะต้องวางแผนช่วงระยะเวลาที่เราจะต้องลงตีพิมพ์ในแต่ละฉบับให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเพราะว่าการการที่จะส่งตีพิมพ์ได้แต่ละฉบับนะคะ จะใช้เวลาในการเข้าสู่กระบวนการ reviewer อยู่ประมาณ แปด สัปดาห์ถึง สิบสอง สัปดาห์ค่ะ อยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ กว่าผลงานจะผ่านการพิจารณาและได้เผยแพร่นะคะ ทีนี้วารสารของเรานะคะ เราจะรับตีพิมพ์ทั้งสองภาษานะคะ คือในรูปแบบของภาษาไทย เป็น paper ภาษาไทยทั้งหมด แล้วก็เป็น paper ภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ เนื้อหาที่จะบรรยายวันนี้นะคะ จะเป็นการเตรียมต้นฉบับแล้วก็ขั้นขั้นตอนในการส่งบทความตีพิมพ์ของโรงพยาบาลอุดรนะคะ ทีนี้สำหรับตัว manuscript ที่จะตีพิมพ์ของโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ เราจะมี format ให้ค่ะ ซึ่ง format นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ เว็บไซต์ของวารสารจะเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในไทโจนะคะ พี่ๆทุกท่านสามารถเข้าไป search ในหน้า Google ได้เลยค่ะว่าวารสารการแพทย์โรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ หน้า Google Search search เข้าไปปุ๊บจะเจออยู่ลิงก์แรกเลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ตรงเอกสารดาวน์โหลดนะคะ แต่อันนี้จะพูดพูดคร่าวๆให้ให้ฟังก่อนนะคะสำหรับการเตรียม manuscript นะคะ ก็คือบทความของวารสารเรานะคะ เราจะใช้ความยาวไม่เกิน สิบสอง หน้ากระดาษ อันนี้รวมทั้งบทคัดย่อไทยอังกฤษแล้วก็ reference เรียบร้อยแล้วนะคะ ชนิดของตัวอักษรนะคะจะเป็นฟอนต์ไทยสารบรรณ พี เอส เค เท่านั้นนะคะ แล้วก็ระยะกั้นหน้านะคะ สามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อเรื่องจะใช้ฟอนต์ขนาด สิบแปด point ค่ะ ตัวหนานะคะ ตามด้วยถ้าเป็นส่วนของเนื้อหาจะใช้ฟอนต์เป็นขนาด สิบหก point ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตอนที่ทำส่งวารสารนะคะ ให้เซตเป็นคอลัมน์เดียวมาก่อนนะคะ ที่พี่ๆเห็นเผยแพร่ในหน้าเว็บไซต์เป็นสองคอลัมน์นะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของของวารสารนะคะ เป็นคนทำรูปแบบสองคอลัมน์ให้นะคะ แต่ว่าตอนที่ส่ง submit เข้ามาในในระบบนะคะ ให้ทำเป็นหนึ่งคอลัมน์มาก่อนนะคะ เพื่อความอ่านง่ายของอาอาจารย์รีวิวเวอร์ค่ะ อันนี้จะเป็นหัวข้อที่จะใช้ใน format ของการเตรียมต้นฉบับของวารสารโรงพยาบาลนะคะ ในส่วนบทคัดย่อนะคะ จะประกอบด้วยชื่อเรื่อง ชื่อผู้นิพนธ์ ชื่อผู้นิพนธ์จะต้องตามด้วยวุฒิการศึกษาตัวย่อค่ะ กลุ่มงานแล้วก็สถานที่ทำงานนะคะ ในส่วนของตัวบทคัดย่อนะคะ จะประกอบด้วยบทนำ วัตถุประสงค์ ระเบียบวิธีวิจัย ผลการศึกษา สรุปผล ข้อเสนอแนะ และคำสำคัญค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมี format ให้ ให้ดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์นะคะ format format จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ อันนี้พี่ๆสามารถดาวน์โหลด แล้วก็ทำตามคำแนะนำใน format ได้เลยค่ะ ลบ ลบข้อความข้างหลังออก แล้วก็เติมส่วนข้อมูลของของตัวท่านนะคะ ลง ลงไปใน format ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อหานะคะ ส่วน ส่วนของเนื้อหาก็จะประกอบด้วยบทนำ วัตถุประสงค์ของการวิจัย กรอบแนวคิดนะคะ ถ้ามีสามารถใส่มาได้นะคะ สมมุติฐานการวิจัยถ้ามีใส่ได้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ระเบียบวิธีวิจัยค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูล ข้อพิจารณาเกี่ยวกับจริยธรรมวิจัยนะคะ อี ซี ผลการวิจัย อภิปรายผล สรุปผล ข้อเสนอแนะ กิตติกรรมประกาศ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็น reference ค่ะ สำหรับเอกสารอ้างอิงของของโรงพยาบาลเราจะใช้ในรูปแบบของ Vancouver นะคะ ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนในการ submit บทความเข้าระบบนะคะ ของโรงพยาบาลเราจะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ คือสามารถ submit ผลงานผ่านทางอีเมลของวารสารได้นะคะ ซึ่งอีเมลนะคะจะมีอยู่หน้าเว็บไซต์ หรือช่องทางที่สอง submit ผ่านตัวเว็บไซต์ของไทโจได้เลยนะคะ เอกสารเอกสารที่จะต้อง submit เข้ามานะคะสำหรับช่องทางอีเมลนะคะ ก็จะมี หนึ่ง manuscript นะคะที่ที่เราเราทำเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีแบบฟอร์มการขอลงตีพิมพ์วารสาร ตัวแบบฟอร์มสามารถดูดาวน์โหลดได้ที่เมนูนะคะ ดาวน์โหลดเอกสารนะคะ จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่หน้าเว็บไซต์ค่ะ ไฟล์บทความทางวารสารต้องการเป็นบทความที่เป็นไฟล์ Word หนึ่งไฟล์ แล้วก็ พี ดี เอฟ หนึ่งไฟล์ค่ะทำไมทำไมถึงเอาสองสกุลนี้นะคะ เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลนะคะ บางบางที่เวอร์ชั่นสูง บางที่เวอร์ชั่นต่ำ มันจะเกิดความคลาดเคลื่อนของอักษรที่เราส่งมาค่ะ อยู่เครื่องพี่ๆอาจจะมีการเคาะเว้นวรรคถูกต้องชัดเจนแล้ว แต่ว่าพอส่งเข้ามาในระบบของเรา บางทีมันมันมีการคลาดเคลื่อนค่ะ จะต้องอิงกับตัว พี ดี เอฟ เป็นหลักค่ะ แล้วก็บทความที่ผ่านการรับรอง อี ซี จะต้องแนบใบรับรองมาด้วยนะคะ เผื่อบางท่านเขียนไม่ถูกอะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่รีวิวตรวจจะได้แนะนำกลับไปว่าจะต้องเติมข้อมูลตรงไหนใส่ไปนะคะ สุดท้ายค่ะ จะเป็นหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียม ซึ่งของโรงพยาบาลอุดรนะคะ จะมีค่าธรรมเนียมการตีพิมพ์อยู่เรื่องละ สามพัน บาทนะคะ แล้วก็ส่งเอกสารทุกอย่าง submit ผ่านมาทางอีเมลได้เลยนะคะ กรณีที่ส่งทางอีเมลนะคะ ถ้าถ้ามีการตอบรับแล้วไม่มีการแก้ไขนะคะ วารสารนะคะจะรอเข้าสู่กระบวนการตีพิมพ์นะคะ ถ้าตอบรับแล้วมีการแก้ไขจาก reviewer นะคะ จะต้องดำเนินการแก้ไขตามคำแนะนำของ reviewer นะคะ ให้แก้ไขภายในสองสัปดาห์นะคะ ถ้าช้างานของท่านก็จะออกช้าค่ะ คือถ้าสองสัปดาห์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีพี่เจ้าหน้าที่ พี่บรรณารักษ์จะตามอีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อท่านลืมแก้ค่ะ กรณีที่ปฏิเสธนะคะ ก็ก็คือถือว่าสิ้นสุดกระบวนการการขอตีพิมพ์วารสารนะคะ และแล้วก็ผู้นิพนธ์จะต้องติดตามการแก้ไขในอีเมลที่เราใช้ติดต่อกับอีเมลวารสารนะคะ บางทีเราแจ้งเราแจ้งแก้ไขกลับไปให้ท่านทางอีเมลแล้ว ปรากฏว่าท่านไม่ได้เข้าไปเช็คในอีเมลของตัวเองทำให้ระยะเวลาที่ส่งไปนะคะเกิดความล่าช้าได้ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ส่ง submit ผ่านทางอีเมลมาแล้ว จะต้องคอยเช็คอีเมลด้วยค่ะ แต่เบื้องต้นทุกครั้งที่มีการส่งคำแนะนำการแก้ไขกลับไป จะมีเจ้าหน้าที่โทร confirm ให้ค่ะว่าเรื่องของท่านมีแก้ไขจาก reviewer ส่งให้ทางอีเมลเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ส่วนส่วนหัวข้อนี้นะคะจะเป็นการ submit ผ่านเว็บไซต์ไทโจ อันนี้จะยุ่งยากขึ้นมาอีก step หนึ่งจากการส่งผ่านอีเมลนะคะ เพราะว่าตัวของไทโจทุกท่านจะต้องมี username password คล้ายๆกันกับ Facebook ค่ะ เราจะต้องมี Account ของเราเพื่อเข้าไป submit การส่งผลงานผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ สิ่งที่ต้องจะสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยสมัครเป็นสมาชิกของไทโจนะคะ จะต้องเตรียมข้อมูลเป็นชื่อนามสกุล username password อีเมลนะคะ ระดับการศึกษา ลักษณะงานที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ผลงาน เขาจะให้กรอกตอนที่เรา regis นะคะ ตรงหน้าเว็บไซต์ค่ะ พอเราลงทะเบียนสมาชิกนะคะ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของไทโจ ถ้าเข้าของโรงพยาบาลนะคะ มันจะมีคำว่า submit อยู่ตรงเมนูข้างบนสีชมพูค่ะ กดเข้าไปแล้วมันจะมีการส่งบทความอยู่ ก็คลิกเข้าไปตรงคำว่าส่งบทความค่ะ แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปใน username password ของเรานะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ล็อกล็อกอินเข้าสู่สู่ระบบสมาชิกนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ Author ใน User Home ค่ะ step แรกนะคะ เขาจะให้เราเลือกทุกช่องนะคะ เพื่อยืนยันว่าบทความของท่านเป็นไปตามเงื่อนไขของที่วารสารกำหนด แล้วก็ติ๊กตามได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้อัพไฟล์บทความนะคะ แล้วก็เอกเอกสารทุกอย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นหน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็อัพเข้าไปได้เลยนะคะ กรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆของผู้แต่งให้เรียบร้อยค่ะ หากมีไฟล์ตารางหรือรูปภาพให้ทำการอัปโหลดเหมือน step ที่สองนะคะ ก็คือ step ตัวอัพไฟล์บทความนะคะ สุดท้ายถ้าตรวจสอบข้อมูลของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราจะกด Submit เข้ามาในระบบนะคะ แล้วงานจะถูกส่งเข้ามาสู่กระบวนการของอาการตรวจสอบโดยบรรณาธิการนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ ถ้าถ้าผลงานที่ไม่ได้ submit ผ่านทางไทโจ ทุกท่านจะต้องตรวจการ Copy การ Copy งานนะคะ หรือการคัดลอกบทความตัว plagiarism นะคะ ซึ่งซึ่งมันจะมีโปรแกรมใช้อยู่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ Turnitin ถ้าเป็นของจุฬาจะเป็นอักขระวิสุทธ์นะคะ อันนี้จะตรวจตัวภาษาไทย แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ submit เข้ามาในระบบของตัวไทโจนะคะ อันนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องส่งผลการตรวจอ่า plagiarism มาค่ะ เพราะว่าระบบตัวไทโจเขาจะมีการตรวจการคัดลอกงานให้เลยอัตโนมัติค่ะ การคัดลอกงานของโรงพยาบาลอุดรนะคะ จะยอมรับได้อยู่ที่ไม่เกินร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าผลงานที่ตรวจการ plagiarism เรียบร้อยแล้ว มีการเกินที่กำหนดนะคะ ผู้นิพนธ์จะต้องถอนบทความออกเพื่อไปแก้ไข แล้วค่อย submit เข้ามาในระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้สถานะสถานะตรวจสอบสถานะของตัว submit ที่ผ่านเข้ามาในไทโจนะคะ จะคล้ายๆกันกับตัวอีเมลค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะแจ้งเมลของไทโจเขาจะแจ้งเตือนกลับไปที่อีเมลของท่านที่เป็นเมลใช้สมัครกับอของไทโจตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วก็ต้องเข้าไปดูในระบบของไทโจค่ะ จะไม่จะไม่เหมือนของอีเมลนะคะ อีเมลก็คือของเราจะส่งตรงได้เลย แต่ตัวนี้จะผ่านระบบไทโจ แจ้งเตือนอีเมลของท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องเข้าไปดูในไทโจอีก ซึ่งจะมีความซับซ้อนพอพอสมควรค่ะ อันนี้ให้เลือกเลยว่าสะดวกส่งแบบไหนนะคะสำหรับของของการขั้นตอนการส่งของโรงพยาบาลเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีพี่ๆท่านไหนสงสัยอยากซักถามไหมคะแล้วก็วารสารโรงพยาบาลเรานะคะ ตอนนี้คิวตีพิมพ์จะอยู่จะอยู่ในช่วงของเดือนมกราถึงเมษานะคะ ฉบับของธันวาเต็มแล้วนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจจะตีพิมพ์ จะต้องโทรมาสอบถามคิวก่อนนะคะ คิวสอบถามได้ที่ไหนหนึ่งสอบถามหนูก็ได้นะคะ น้องโบ หรือว่าจะสอบถามพี่ก้อยบรรณรักษ์นะคะ เป็นพี่พี่มามาช่วยในเรื่องของการดูแลวารสารอีกท่านหนึ่งค่ะ วันนี้พี่ก้อยมาไหมคะ เดี๋ยวพี่ก้อยพี่ก้อยโชว์ตัวหน่อยค่ะ อันนี้พี่ก้อยนะคะ พี่บรรณรักษ์ที่ห้องสมุดนะคะ เป็นเป็นพี่อีกท่านหนึ่งที่จะดูแลในเรื่องของวารสารของโรงพยาบาลเรานะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสงสัยติดปัญหาอะไรสอบถามได้ พี่หนูน้องโบหรือว่าพี่พี่ก้อยได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านค่ะ ถ้าไม่มีคำถามแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิจิตราซุยกระเดื่องด้วยนะคะ ที่มาให้ความรู้การขอตีพิมพ์วารสารนะคะ ก็ไม่การเสียเวลานะคะเรามาพูดคุยในหัวข้อสุดท้ายในวันนี้เลยนะคะ กับหัวข้อความผิดพลาดที่พบบ่อยในงานวิจัย โดยแพทย์หญิงสรัญญาพงษ์อุดมค่ะเรียนเชิญค่ะ